พี่น้อง หมักไก่ เป็นปีกบนนะคะ แป้งทอดกรอบรสเผ็ดนะคะ ที่เขาปรุงมาแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นนะปีกบนเนี่ยข่อยจะหมักน้ำปลาจักน้อยหนึ่งเพื่ออะไร เพื่อว่าน้ำปลานั่นจะเข้าไปในเนื้อปีกไก่บนแล้วจะ อ่าแล่ให้เพิ่นอันนี้หน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะแล้วเราก็ เอาแป้งทอดกรอบนะมาผสมนะคะ อ่าบ่ต้องไปปรุงอย่างเพราะว่าแป้งทอดกรอบนั้นเขาปรุงมาแล้วนะคะ ออกรสเผ็ดค่ะ อันนี้นะคะ น้ำมันเราตั้งไว้แล้ว เตรียมลงกระทะเลยจ้า น้ำมันก็อย่าให้ร้อนมาก แต่อันนี้เราตั้งให้เขาร้อนแล้วนะคะเนาะ นะคะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาไก่ลงกันเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ เห็นไหมจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะ อย่างที่พูดนะคะ การทอดไม่ว่าทอดอะไรเด้อค่ะเนาะ ถ้าเราควบคุมน้ำมันได้เนี่ย คืออาหารของเราจะออกมาสีสวยนะคะ นี่ค่ะ หอมมากตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวจะรอกลับด้านเนาะค่ะพี่น้อง คือในตอนที่ช่วงเรากลับด้านถ้าชิ้นเขาติดกันเราก็ เขี่ยออกนะคะเนาะ คือไม่ให้เขาติดกันนะคะพี่น้อง ใส่น้ำมันให้ท่วมก็ยิ่งดีนะคะ ความกรอบของเขาจะได้ทั่วถึง แต่นี่ก็คือน้ำมันเรา แค่นี้เนาะ มันก็โอเค นะคะ นี่นะจ๊ะเร่งแก๊สเนาะค่ะ ตอนเราจะเอาขึ้นเนาะ แล้วความกรอบเขาก็จะยังคงที่อยู่เนาะพี่น้อง ก็คือเราเร่งเพื่อ เร่งแก๊สให้น้ำมันเขาร้อนเพิ่มความกรอบนะคะพี่น้องเนาะ ว้าว เราเอาออกมาแล้วนะคะ ก็คือซับน้ำมันยังห่อนอยู่เลยค่ะ แต่ดูสีสันเขาได้เลยค่ะ ความกรอบนี่บอกได้เลย พี่น้องเอ๋ย นะดูดิ อือหือพี่น้อง แล้วแป้งทอดกรอบแบบออกรสเผ็ดนะคะ รับรองพี่น้องทำกินง่ายๆ ปีกบนไก่ค่ะนะคะ ว้าว น่าทานไหมเอ่ยนะคะ จะทานกินเล่นอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นกับแกล้มก็ดี หรือกินกับข้าวก็ได้นะ เพราะเราจะไม่สังเกตดูได้ เราจะไม่ใส่แป้งเยอะ แต่เราจะใส่ให้พอกรุบกรอบแล้วก็มีรสเผ็ดนะคะ แล้วเนื้อไก่ที่เราว่าเราใส่น้ำปลาไว้ก่อนนิดนึงก็คือให้เนื้อไก่เขาได้ซึมได้ได้รสชาตินะคะ ก็คือไม่ต้องมีอะไรจิ้มก็อร่อยได้แล้วแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชมทำกินง่ายๆพี่น้อง อันนี้ฮ้อนอยู่อยากกินในเบิงอยู่ แต่ร้อนอยู่นะคะ เพิ่งเอาออกนะคะ ดูสิพี่น้องเอ๋ยดู ความกรอบความเหลืองอร่ามนะคะทำกินง่ายๆ สไตล์ครัวรุยเราะนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า